สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะ วันนี้จะมารีวิว NISSAN NAVARA นะคะ Cab 2.5 ตัว E นะคะ ตัวนี้เป็น Calibre นะ สีดำเป็น Black Edition เลยนะคะ เป็นสติกเกอร์ชุดแต่งจากโรงงานนะคะ คันนี้เป็นปี 2023 ล้อแม็กนะคะ จากโรงงานเลยสวย สวยมากคันนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูภายใน
คันนี้ภายในก็สวยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้จะได้เป็น เบาะผ้า เบาะผ้านะคะคันนี้นี่ให้ดูเลยคันนี้กริบกิฟเลยนะคะพลาสติกยังหุ้มอยู่เลยนะคะคันนี้น้องป้ายแดงเลย เกียร์ธรรมดาพวงมาลัยนะคะ multi ไมล์คันนี้วิ่งมาอยู่ที่ 10,000 กิโล
ฝั่งนี้นะ
ไมล์ซ้ายมือวิ่งมา10,000 เดียว ลูกค้าคันนี้ warranty เหลืออยู่แน่นอนนะคะแอร์เย็นนะคะให้ดูเลยแอร์ปรับออโต้นะลูกค้า ระบบเกียร์เป็นแบบนี้มีช่องเสียบ USB ให้ด้วยนะคะคันนี้กว้างเนาะ คันนี้สวยมากๆเลยลูกค้า
แคบ
ตัว cab ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยพลาสติกนะคะ ยังหุ้มอยู่เลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะ มีแอร์แยกให้ด้วยนะคะคันนี้กระบะ cab นะคะ แต่มีแอร์แยกให้ มีแอร์แยกด้วย <laughs>
งามงามงามชอบชอบปกติกระบะแคบไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่ค่อยมี
ไม่มีส่วนมากเป็นสี่ประตู
เนาะคันนี้นะคะ มีแอร์หลังแยกนะ ลูกค้าล้อแม็กดุๆเลยคันนี้นะ มาจากศูนย์เลยนะคะ
Black Edition นะคะ
สติกเกอร์นะคะ ชุดแต่งจากโรงงานเลย มีกล้องหลังด้วย คันนี้จบครบนะคะ แล้วก็คุ้มมากๆเลยช่วงล่าง
ช่วงล่างเดิม
เดิมเดิมเดิมสุดเลย
แต้มสี ลูกค้าจะสังเกตเห็นว่ามีแต้มสีอยู่ที่เพลาด้วยนะคะเดิมนะคันนี้เดิมๆเลยนะคะรถร้านเรานี่ก็คือเดิมนะคะ
นะคะ แล้วก็รับประกันเลยไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วม แล้วก็ไมล์แท้100%นะคะ ระบุสัญญาชัดเจนลูกค้า สนใจเข้ามาดูรถกันได้ที่ถนนรัตนทิเบศจังหวัดนนทบุรีนะคะ ร้านเปิดทุกวันเลย ไม่มีวันหยุดนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจนะคะ ยังไม่มีเวลามาดูรถนะคะ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรหน้าเพจ หรือว่าสนใจก็คือทัก inbox เข้ามาพูดคุยกันได้นะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีนะ ถึงหน้าบ้าน ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่มีค่าบริการอ่ะมากันถึงเครื่องยนต์คันนี้ดีกว่า
เครื่องยนต์คันนี้เป็น 2.5 นะคะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ แล้วก็เลขไมล์แท้ด้วย ลูกค้าสังเกตดูแต้มสีที่เครื่องนะคะ สวยมาก แล้วก็แต้มสีครบทุกจุดนะคะ ไม่มีการขัดนะคานหน้าเดิมนะคะ ลูกค้าไม่รู้จะพูดยังไงแล้วลูกค้าดูด้วยตาเอาแล้วกัน
นะคะคันนี้ warranty ศูนย์นะคะ มีปัญหาเข้าศูนย์ได้เลย ลูกค้ารับประกันศูนย์นะคะ ให้ดูเดิมๆนะคะ สวยสุดเลยคันนี้มากันถึงราคากันดีกว่าค่ะ
ราคาบอกเลยว่าจึ้งนะคะกระบะแคปคันนี้นะสภาพดีแบบนี้นะเลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะคะราคาอยู่แค่ 539,000 บาทเท่านั้นเองนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์นะคะหรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ